สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะก็เป็นในปกสลากนะครับสำหรับในวันรัฐธรรมนูญนะครับวันที่16ธันวานะก็เดือนนี้ออก2งวดเนาะ นะครับเลขเลื่อนไปออกวันที่2นะครับถือว่าเลขจะออกง่ายๆนะฮะ02นะเลขออกวันที่2มี2หรือเปล่านะครับก็ไม่แน่นะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูว่านะครับที่ผมดูเนี่ยมันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่านะฮะอ่ะบังเอิญอะไรแบบไหนยังไงมาดูมารับชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเราซึ่งความบังเอิญก็คือนะฮะในปกสลากที่เป็นปกวันสำคัญนะครับปกวันสำคัญนะฮะก็จะมีตั้งแต่ใน งวดแรกนะครับก็เป็นวันนะครับวันปีใหม่งวดที่2ก็เป็นวันนะครับวันสถาปนาวันคล้ายสถาปนางวดที่3นะฮะก็จะเป็นวันแรงงานนะฮะแล้วก็เป็นวันพืชนะครับแล้วก็จะเป็นวันลอยกระทงนะครับเนาะวันสำคัญนะแล้วก็มารัฐธรรมนูญ นะครับแล้วก็สิ้นปีนะนั่นแหละนะครับในแต่ละปีก็จะมีวันสำคัญอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่ง บังเอิญว่าปี67เนี่ยไปคล้ายกันกับในปี64คล้ายกันยังไงนะฮะ นี่นะก็คล้ายกันกับในปี64แล้วก็ปี66นะครับเนาะอ่ะคล้ายกันยังไงเริ่มมาตั้งแต่ในปีแรกเลยนะครับเนาะอ่ะงวดแรกของปีเลยที่เป็นวันสำคัญนะครับในปี64เนี่ยนะครับมักจะไปเอาในที่ใน2ตัวบนมาออกก็คือ95นะครับ95เนี่ยเด่นตัวหนึ่งจะมาสักตัวหนึ่งนะฮะเนาะ95อ่ะมี9ไหม นี่มี9อ่ะ5ไม่มี แล้วก็ไปดูในปี66ปี66ปี66เนี่ยจะเอา2ตัวล่างมานะครับมาออกเด่นตัวหนึ่งจะมาอยู่ตัวหนึ่งนี่แหละ4กับ7อ่ะมา7เนี่ย ก็เนี่ย ผลออก79นะครับนี่7นี่9นะฮะ นั่นแหละนะครับเนาะบางงวดมันก็จับคู่กันไม่ได้หรอกนะครับงวดที่2นะฮะงวดที่2ก็จะเป็นนะครับวันคล้ายวันสถาปนาก็คืองวดวันที่16ปี64เนี่ยจะไปเอา2ตัวบน8กับ7นี่มาทั้ง8ทั้ง7ปีนะครับปี66เนี่ยก็จะไปเอาในที่ใน2ตัวล่างนะครับก็คือ71 เนี่ย บางทีมันก็จับคู่กันไม่ติดนะครับแต่ที่แน่ๆ8กับ7 7กับ1มันมี7เหมือนกัน มันก็เลยมาออก7นะฮะก็มี7อาจจะสลับกันในตรงนี้7 9นี่ก็ได้นะครับ ถัดไปนะครับในงวดที่3ในงวดที่3นี่ก็จะเป็นวันแรงงานนะครับวันแรงงานนะฮะวันแรงงาน ปี64นะครับ64นี่ก็จะไปเอาในที่ใน2ตัวบนนะครับ2ตัวบนก็จะเป็นในที่ใน7 2 7กับ2มา7นะฮะปี66นี่จะไปเอาใน2ตัวล่างนะครับ6กับ5มา6นี่ก็จับคู่กันไม่ได้เลยแต่ที่เนี่ยเท่าที่ดูแบบนี้เนาะ มันหลัก10มันมา1เหมือนกันนะ ก็เลยมา1ไปดูกันต่อนะครับสลับในงวดถัดไปนะก็ต้องวันพืชนะฮะวันพืชวัน พืชมงคลนะปี64นี่ก็ต้อง2ตัวบนนะก็7กับ9นะครับส่วนในปีนะครับ66นี่2ตัวล่างนะครับก็9เนี่ย7กับ9 9กับ9เนี่ยมันก็มี9เหมือนกันนะครับมันก็เลยออกมา9เนาะ นะครับ มี0เนี่ยอาจจะจับตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ มาอันนี้ปุ๊บก็จะเป็นวันลอยกระทงนะครับเนาะ นี่ลอยกระทงทงลอยกระทงมาสั้นลอยกระทงมาสั้น ลอยกระทงเนี่ยครับ ปกหายไปไหนไม่รู้เนี่ยลอยกระทงปี64นะครับ บนนี่ก็จะเป็น61นะครับปี66นี่ล่างก็จะเป็น14เนี่ยมันก็ชน1เหมือนกันนะครับเนี่ยมันก็มี1นะ ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับในตรงนี้นะครับเนาะก็จะไปปี64เนี่ยก็จะเป็นใน2ตัวบนก็คือ35 35ปึ๊บส่วนในปีนะฮะปี66ปี66 85โอ้ยมีแต่เลขไก่ตัวนี้เนาะ <laughs> นะ งวดที่แล้วไม่มานะครับเลขรถนี่583นะครับเนาะนะ ก็ มันออกอะไรนะมันออก843เนาะ ผิดไปแต้มเดียวเนาะ <laughs> นะ เนี่ยนี่แหละสลับกันอยู่ในนี้ผมว่านะครับเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะต้องมี5เนาะ เดี๋ยว8ล่างเหมือนกันเลยเนาะ5บนเหมือนกันเลยนะ หรือว่ามันจะเอานี่เนี่ยรวมๆกันอยู่ใน2งวดนี้ มาสลับตรงนู้นทีตรงนี้ที จะออกเลขไหนนะครับ รัฐธรรมนูญนะก็เป็นพศเนาะพศ ประวัติวันรัฐธรรมนูญนะปีที่แล้วออกพศ ปีนี้นะฮะก็มันถามว่ามันออกเลขเดิมได้ไหมมันก็ออกได้นะครับเพราะว่านะครับในปี ในงวดสิงหานะครับในงวดสิงหาเนี่ยมันก็ออกเลขเดิมนะครับ สิงหาของปี67กับ68เนี่ยปี68ปี66นะฮะ สิงหาของปี66นะครับสิงหานี่ก็ งวดวันที่16เนาะ เนี่ย16สิงหา ปี66ออก8267นะครับแล้วมา16สิงหาปุ๊บ นี่6728เนี่ย ผมให้ดูก็คือมันสามารถจะออกเลขเดิมได้นะครับของในปีที่แล้ว มันอาจจะ ง่ายๆเลย บนนะครับ ออก57ล่างออก85หรือล่างออก58นะครับบนอาจจะ75เนี่ย เนาะแต่ที่แน่ๆ5หรือเปล่า5ไหมนะครับ5ออกได้ไหม ออกได้นะครับซึ่งปกเนี่ย ปกที่หลายๆงวดนะครับที่ผมลอง จับว่ามันคล้ายกัน นะครับ ก็ให้ดูเลยนะครับว่า2ปีเนี้ยปี67กับ64เนี่ยมันคล้ายกันตรงไหน ดูปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บนี่ จุดแรกคล้ายกันก็คือตรงเนี้ยเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยตรงเสาตรงเนี้ยนะ เนี่ยตรงเนี้ย ซึ่งปีก่อนๆมันก็เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ นะครับ แต่2ปีนี้ก็คล้ายกันเนาะ มันมี7เหมือนกันนะแต่มันก็ ถ้าจับฝั่งนี้มาฝั่งนี้มันก็ไม่มีคู่เนาะ เนี่ย มีเนี่ย2ปีเนี้ยที่หลังๆที่ผมมีปกสลากเนี่ย ที่มันคล้ายกันนะครับ ก็แสดงว่ามันอาจจะนี่แหละ เอาเลขเด่นตรงเนี้ยนะครับเนาะ ผมว่านะ2ไม่ใช่สิ358เนี่ยผมว่า มีแน่ๆเลยเลขเด่นนะครับ358เนี่ย มีแน่ๆตัวหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าเลขรถผมเนี่ยมันชอบออกต่อเนื่องกันมานะครับเนาะสักประมาณ3งวดนี่แหละนะครับ นะก็ใครถูกหวยนี่มีโชคนี่ก็อย่าลืมนำเงินไปทำบุญทำทานเด้อนะครับยิ่งนี่แหละเนี่ยจุดแรกคล้ายกันจุดที่2ก็เนี่ยตรงธงชาติเนี่ยตรงเนี้ยเขาทำให้มันเป็นแบบนี้คล้ายๆกัน นะฮะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะเนาะ ผมว่านะครับ มันก็คงไม่บังเอิญหรอกเนาะ ที่จะมารูปคล้ายๆกัน หลายๆงวดที่ผมทำนะครับปกมันคล้ายๆกันเนี่ยเลขมันมักจะไปเอางวดก่อนหน้าเนี่ยมาสลับตำแหน่งกันนะครับถ้าอยู่ในนี้นะครับอาจจะเป็นในที่ใน82ไหมเมื่อกี้เดือนสิงหาออก28มันต้องเป็น82ไหม นะครับ 52หรือเปล่า58อ่ะอยู่ในนี้มีแล้วเนาะไม่ต้องเขียนนะครับ33ไม่คงไม่ออกหรอกเนาะ53 2 3อ่ะ32แล้วกันนะครับ เนี่ย เนาะถ้าจะออกจริงๆนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ขาดไหมเนี่ย38 38ก็สวยอยู่นะครับ เนาะเพราะว่าในปี663เนี่ย เลขมันออกคล้ายๆปี63เนาะ เนี่ย38ก็มีลุ้นนะครับเอาแต่เลขเจ้าของเอ้าเนาะ <laughs> อ่ะโอเคนะฮะเนาะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะซึ่งหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีเลขในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในนะครับในปกสลากนะครับที่เปรียบเทียบนะที่มันคล้ายๆกันนะครับเนาะ ตรงลายเซ็นนะครับตรงลายเซ็นผมย้อนไปดูแล้วนะครับว่ามัน หลังๆเนี่ยมันลายเซ็นคล้ายกันเลขมันก็ไม่ได้ออกเหมือนกันเลยนะครับเนาะหลังๆนี้นะครับเนาะเขาน่าจะรู้หรือเปล่าว่าเรารู้แล้วนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะเนี่ยมันก็เหมือนกันนะ นี่แหละเหมือนกันสุดๆแล้วนะครับเนาะในปกสลาก2ปีนี้นะครับคาดว่าน่าจะออกคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับถ้าไม่คล้ายกันเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะมีเลขเด่นนะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับอันนี้เป็น3บน3ล่าง อาจจะปีล่าสุดเนี่ยจะเป็น2บน2ล่างหรือ5บน5ล่างหรือ8บน8ล่างเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แหละเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับในงวดก่อนๆนะที่ปกรูปที่มันคล้ายๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในนะครับคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ